สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มี เรื่องมาแชร์ให้เพื่อนๆนะ ก็คือว่าผมไปดูหนังเรื่องหนึ่งมานะครับผม เรื่องนี้ชื่อว่า Chaos Walking หรือเปล่า Chaos Walking 2021 นั่นเองนะครับผม หนังเรื่องนี้ หลังจากที่ผมดูจบแล้วอ่ะมันเป็นหนังแนวบู๊ไซไฟอะไรประมาณนี้นะ ตามไล่ล่าเป็นแนวไซไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมดูไปดูมาหลังจากดูจบอ่ะผมรู้สึกว่า มันได้กลิ่นอายของหนังรักตะมุตะมิ <laughs> หนังรักตะมุตะมิน่ารักซะงั้นไปนะครับผม คือต้องบอกว่าพระเอกในเรื่องเนี่ย หื่นใส่นางเอกตลอดเลย <laughs> หื่นใส่นางเอกตลอดเลยนะครับผม คือใครดูจบนะมาบอกความรู้สึกกันหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ผมดูจบนะหนังเรื่องนี้ แสดงโดยพระเอกทอมฮอลแลนด์นะครับผม พระเอกเรื่องสไปเดอร์แมนนั่นแหละนะครับผมสไปเดอร์แมนน่าจะล่าสุดนะ กับเดซี่ลิดลี่นะเดซี่ลิดลี่นี่ถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกว่าเอ้ยนางเอกคนนี้เคยแสดงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนึกถึงเรื่อง Star Wars Star Wars ภาคStar Wars ล่าสุดอะ Star Wars The Force Awakens อะไรสักอย่างเนี่ยThe Force ภาค The Force Awakens นะที่เป็นสาวเจไดหรือเปล่า ที่รวบผมอะรวบผมแล้วใส่ชุดขาวเป็นนักรบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือต้องบอกว่าหนังเรื่อง Star Wars The Force Awakens เนี่ย ของทางด้าน Daisy Ridley เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้สนใจเธอเท่าไหร่นะก็แสดงดีนะแต่ไม่ถึงกับเฮ้ยคนนี้น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับแค่มองมันผ่านแหละ แต่พอเธอมาแสดงเรื่องเนี้ยเรื่อง Chaos Walking คือเธอปล่อยผมไงเธอปล่อยผมเป็นผมบ๊อบสั้นนะสีทอง ผมบ๊อบสั้นบลอนทองนะครับผม คือต้องบอกว่าคือผมเห็นครั้งแรกเฮ้ย นางเอกโคตรน่ารักเลยนะครับผมในสายตาผมนะคนอื่นนี่ผมไม่รู้นะว่าน่ารักหรือเปล่านะแต่ผมดูแล้วเฮ้ยโคตรน่ารักเลยอ่ะผมก็เลย ตั้งใจดูเป็นพิเศษเลยนะครับผม เพราะตอนที่เธอแสดงเรื่อง Star Wars เนี่ย เธอรวบผมไงเธอรวบผมไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ ก็ดูเป็นหญิงแกร่งหน่อยแต่พอเธอมาแสดงเรื่องนี้มันก็ออกแนวบู๊ไซไฟเหมือนกันนะแต่ ด้วยความเป็นบลอนทองเธออะ แล้วก็เป็นผมบ๊อบสั้นอย่างเงี้ยโคตรน่ารักเลย ไม่รู้ดิผมรู้สึกดูแล้วน่ารักมากเลยอะนะครับผม เรื่องมันจะประมาณอย่างนี้ครับเรื่องมันจะเป็นประมาณโลกอนาคตอะไรเงี้ยที่มันเป็นโลกเกือบเหมือนโลกแตกอะไรแล้วอะไรเงี้ยคือผู้ชายจะมีวิวัฒนาการก็คือว่าคิดออกคิดมีความคิดอะไรเนี่ยออกมาจะได้ยินกันหมด ได้ยินความคิดของแต่ละคนอะคิดออกเสียงดังกันหมดนะครับแต่ผู้หญิงเวลาคิดอะไรออกมาอย่างเงี้ยมีความคิดอะไรออกมาอย่างเงี้ยผู้ชายจะไม่ได้ยินนะจะไม่ได้ยินเสียงของผู้หญิงนะแต่พวกผู้หญิงอะ จะยังคงได้ยินเสียงของพวกผู้ชายอยู่ว่าคิดอะไรอยู่มันจะคิดออกมาเป็นภาพเป็นเสียงดังมาก เป็นจินตนาการเป็นเสียงดังมากประมาณนั้นครับ เออนะครับ นางเอกถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะชื่อไวโอล่านะชื่อน่ารักอยู่นะครับผม คือผมนั่งดูทั้งเรื่องเนี่ยพระเอกอะ ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย ก็คือว่า แบบว่ายังไง แบบว่าหื่นทั้งเรื่องอะ เออ หื่นใส่นางเอกทั้งเรื่องเลย <laughs> ตลอดทั้งเรื่องนะครับ คือเพ้อหาแต่นางเอกตลอดเลยคือ แล้วในเรื่องก็คิดดังนะเออนางเอกก็ได้ยินหมดอะไรอย่างเงี้ยคืออ่ะอย่างผมยกตัวอย่างประมาณว่าเธอทำไมชื่อเฮ้ย ชื่อเธอน่ารักจัง เออเธอน่ารักจังเลยเนี่ย ผมทองเธอสวยจังอะไรอย่างเงี้ย ผมบลอนด์ทองเธอสวยจังอะไรอย่างเงี้ย เออ <laughs> แล้วก็จูบฉันสิ ฉันอยากจูบเธออะไรอย่างเงี้ย อะไรวะ <laughs> คือผมนั่งดูตลอดทั้งเรื่องเนี่ย พระเอกอะ อะไรของแกวะ แกจะคลั่งนางเอกไปไหน <laughs> เออนะ นางเอกอะได้ยินความคิดจนรำคาญอะจนลุกหนีอะเออรำคาญจนลุกหนีอะ <laughs> จนเดินลุกหนีอะเออนะ ตอนจบท้ายเรื่องนะ คือพระเอก ก็ยังจะลุ้นนะ ก็ยังจะลุ้นให้นางเอกจูบอีกนะ ก็ประมาณว่า นี่เธอจะจูบฉันจริงๆเหรอเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับ คือ คู่นี้ผมว่าโคตรจิ้นเลย คู่นี้ผมมองว่าทอมฮอลแลนด์กับเดซี่ลิลลี่เนี่ยโคตรคู่จิ้นเลยนะ คู่จิ้นของเรื่องนี้เลยนะ เออผมไม่ได้บันเทิงกับการเขาเรียกว่าการไล่ล่าหรอก การไล่ล่าในหนังนะ การไล่ล่าในหนังเท่าไหร่นะ แต่ผม ชอบตอนที่พระเอกกับนางเอกจิ้นกันนี่แหละ เออ มันน่ารักตะมุตะมิดีอะนะ ในเรื่องนางเอกนะ ขนาด มอมแมมทั้งเรื่องนะ ก็ยังน่ารักอยู่อะโคตรหลงรักเลย นะ เรื่องนี้ต้องบอกว่า อาจจะเป็นความชอบส่วนตัวผมด้วยนะ เออนางเอกน่ารักมากนะครับ ประมาณนี้ครับนะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเดี๋ยวใครดูมาแล้วบ้างมาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ